559มาได้ร2ครับ นี่ไม่ค่อยตอบวอแล้วนี่
<laughs> ตอนนี้ก็
559รับฟังได้ รับกรฟ133หน้าสถานีตรงนี้ไปนะครับ
ขบวน559วิ่งมาทางล่องนะฮะเพราะว่า133วิ่งมาทางขึ้นนะ133ก็ออกบ้านไผ่มาแล้วนะฮะ แต่ก็ต้องหยุดรับกรฟ.ทั้ง2ขบวนเลยนะครับ เกือบจะมาพร้อมกันนะฮะ
559มาได้ร2ครับ ครับ59รบกวนหยุดรับกรฟ133หน้าสถานีเลยนะครับ นี่แอร์วอลมาตั้งนานแล้วนี่
<laughs> ไม่ได้ยิน สงสัยไม่ได้ยิน
สงสัยเขาใช้วอลเล็กครับ ได้หัวอะไรมาไม่รู้นี่
ยังมองไม่ออกอ่ะ
เร็วๆหน่อยจะได้ข้ามไปฝั่ง
<laughs> ก็559ก็กำลังจะถึงบ้านแฮด ตี 5:04 นาทีนะครับ133ก็ช้าอยู่7นาทีนะ ก็น่าจะผ่าน7 ตี 5:07 ตี 5:08 นาทีนะ ไม่รู้จะได้ หยุดรับกรฟ.เปล่านะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ ยังอยู่ฟากนู้นนะฮะ เพราะว่าต้องมอบให้559ก่อนนะฮะ กว่า559จะเคลื่อนตัวออกไป ไม่รู้จะข้ามมาได้หรือเปล่านะ <laughs> มาลุ้นกันนะว่าจะทันไหมนะ133ก็ตอนนี้ ตี 5:05 นาทีแล้วนะ ไม่รู้เจ้าหน้าที่ จะข้ามมาทันหรือเปล่านะ <laughs> เพื่อมอบกรฟ.ให้133นะ เพราะว่ากว่า559จะเคลื่อนตัวออกไปนี่ก็ ช้าพอสมควรนะครับ วันนี้ตอง5ยังไม่มานะฮะตอง5มาถึงบัวใหญ่ตั้งแต่ 1:30แล้วนะฮะแต่ก็จอดนะครับวันนี้ไม่ออกนะครับ วันนี้ได้ QSY นะครับ วันนี้ได้ QSY 5238 นะครับวันนี้ เสาดับสนิทนะฮะตอนนี้ ยังมาซ่อมไม่เสร็จนะครับ ไปแล้วครับ ทันอยู่นะฮะ133ก็มาพอดีนะ มาแล้วมาแล้วเร็ว <laughs> ไฟโผล่มาแล้ว